ไหนเสร็จยัง
เสือพาไปครับ
ถูกกี่ใบเสือก่อนเนี่ย
สองใบ
ผมถูกหกใบ
อ้าว
เอ้า
เอาใหญ่ละนี่
ใครหลอก
เอาเสือ ของจริง เรื่องจริง
เคยหลอกนะ มันเคยจบ
ถูกรางวัลนะฮะ เมื่อวานนะฮะ ดีใจนะฮะ ถึงแม้จะถูกแค่สองใบนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ลุงบอกผมถูกหกใบนะฮะ <laughs> อ้าว พี่โจ้กินอะไร กะเพราไก่ไข่ดาว
ทำบุญ 100
ไม่ม้วนหรือสาหร่ายอะไร
สาหร่ายไม่ม้วน เดี๋ยวกินข้าวก่อนเด้อลุงพลเด้อ
นี่ทำบุญแล้วบ่กินนี่นะ
ป้าคำใสกกอกบ่
ยังไปให้ทำนะ
เออ เฮ็ดแล้วครับ
ผมบ่ให้ทำ
ยังไปทำเฮ็ดแล้วครับบัดนี้ ทำนี่จังซี่ล่ะ
100
ทำแล้ว
ทำแล้ว
เจ้าจะทำอีกบ่
ทำอีก
ทำอีก
เผื่อจะถูก เผื่อจะถูกรางวัลที่สอง
ขนาดช่างมาตีหลังคาเฮือนปกปกปก 79 เด้อ 79 เด้อ
เออ
โอ้ เขาถูกหลายเถอะเด้อ
ถูกเยอะ
ถูกหลายเด้อ
เสือไลฟ์เมื่อตอนเย็น โอ้ย คนถูกเป็น 10 คนเลย
สาธุเลยครับ สาธุ
มันออกแล้วนั่นน่ะ มันออกแล้วเพิ่นบ่อยากเอาเด้ เกี่ยวกับนี่เบิดออก
ทำเนี่ยนี่ เกี่ยวกับบ้าน จังดี อันนั้นก็ตัดต่อ เดี๋ยวสิฟาดมันคืนอยู่ เออ ค่อยบ่ได้ยอมเด้อ ค่อยฟังคลิปล่ะ เฮ็ดอยู่พุ่น ค่อยนั่งกินข้าวอยู่พี้ เอาไปรวมกัน ให้
เจ้าของก็นั่งอยู่เนาะ
เอ้า อันตอนนึง อันลุงพลมานี่ค่อยนั่งกินข้าวนี่ เฮ็ดจังได๋ไปรวมกัน
อ่ะ เป็นอะไร กินข้าวหรือยังเนี่ยฮะ ว่ายังไง ขี้ดื้อ ฮะ ว่ายังไงขี้ดื้อ จ๊ะเอ๋ โอ้ย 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 มาอ้อนให้ปล่อยหรือเปล่าเนาะ มาอ้อนให้ปล่อยใช่ไหมเนี่ยฮะ ปุ๊ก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  รถตู้ใครมาน่ะ น่าสงสารจังเลย หนูน่าสงสารจังเลย ขี้ดื้อเอ้ย